ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เม็ดยาของเฉินเซี่ยงดูราวกับอัญมณีขนาดเล็กที่สลักไว้ด้วยลวดลายสีทองงดงามแม้ไม่ทราบถึงประสิทธิภาพของมันแต่พอเดาได้จิตวิญญาณภูเขาเห็นบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาในเม็ดยารูปแบบวิญญาณที่ปรากฏอยู่บนนั้นไม่ธรรมดาแม้จำนวนรูปแบบวิญญาณที่ถักทอจะหนาแน่นแต่กลับไม่ยุ่งเหยิงทั้งหมดบรรจบเข้าหากันเป็นอย่างดีราวกับท่วงทำนองของวิญญาณ ผู้อาวุโสท่านจะกลับคำไม่ได้นะ หากข้าชักนำความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้จริงท่านต้องทำตามสัญญา แล้วเฉินเซี่ยงก็กลืนเม็ดยาลงไป ทันทีที่เม็ดยาเข้าไปในร่างมันก็สลายตัวและแปรสภาพเป็นกลุ่มแสงสีทองที่ถักทอด้วยรูปแบบวิญญาณในพริบตาเฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับตนเองเป็นหลุมทะเลลึกปราณสวรรค์รอบข้างเป็นเหมือนน้ำทะเลที่กำลังไหลทะลักเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง สุดยอดเม็ดยาปราณเทพทำหน้าที่ดูดกลืนปราณสวรรค์เข้ามาแม้เฉินเซี่ยงจะมีเส้นลมปราณที่ไม่ธรรมดาแต่จำนวนปราณที่ทะลักเข้ามาก็พุ่งขึ้นสูงถึงขีดจำกัด ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงต้องกระจายปราณเหล่านั้นไปทั่วร่างบีบอัดพวกมันให้กลายเป็นหมอกบีบอัดซ้ำให้กลายเป็นของเหลวแล้วบีบอัดซ้ำให้กลายเป็นของเหลวที่หนืดยิ่งขึ้นจึงนำมันเข้าไปในตันเถียนเพื่อใช้สร้างมุกสวรรค์ภายในรูปแบบสัตว์เทพทั้งห้า ภูเขาปั่นป่วนแห่งนี้มีปราณสวรรค์ที่อุดมสมบูรณ์เดิมทีเฉินเซี่ยงเดาว่าแม้ใช้สุดยอดเม็ดหยาบปราณเทพเพียงอย่างเดียวก็จะทำให้เขาทะลวงระดับแต่นั่นอาจเป็นไปได้เพียง7 ใน 10 ส่วนแต่ด้วยสุดยอดเม็ดหยาบปราณเทพพิเศษเม็ดนี้เขามั่นใจว่าจะทะลวงระดับได้ เด็ก เม็ดยาเมื่อครู่ทรงประสิทธิภาพมากอีกอย่างร่างกายของเด็กนั่นก็ดูราวกับหลุมที่ไร้ก้นบึ้งมันดูดกลืนปราณได้น่าสะพรึงกลัวศักยภาพของมันช่างยิ่งใหญ่สงสัยข้าต้องพ่ายแพ้แก่มันแล้ว จิตวิญญาณภูเขาคิด เฉินเซี่ยงใช้ เวลา10 วันในการสร้างมุกสวรรค์ลูกที่4หากเขาสร้างมุกสวรรค์ลูกที่5ได้สำเร็จเขาก็สามารถชักนำความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่5ได้ สถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนสวรรค์ในการบ่มเพาะเขาปั่นป่วนแรกเริ่มมีปราณอุดมสมบูรณ์มากกว่าสายแร่มังกรของข้าเสียอีกที่สำคัญคุณภาพปราณของที่นี่ก็สูงมาก หากสายแร่มังกรของข้าจะเทียบเท่ามันต้องให้กำเนิดปราณสวรรค์ม่วงได้เท่านั้น เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นด้วยความตกใจยามนี้พลังเทพจำนวนมหาศาลได้เข้าขยายขนาดทะเลเทพให้เขาอย่างรวดเร็ว เมื่อดูดซับเม็ดยาได้ทั้งหมดเฉินเซี่ยงก็สามารถสร้างมุกสวรรค์ลูกที่5ได้พอดีอีกไม่นานความทุกข์ตรมแห่งนิพพานจะปรากฏเขาทำได้เพียงเฝ้ารอเท่านั้น หนาว หรือจะเป็นความทุกข์ตรมแห่งน้ำแข็ง เฉินเซี่ยงสั่นสถานการณ์ที่เฉินเซี่ยงรู้สึกหนาวย่อมมีเพียงความทุกข์ตรมแห่งนิพพานเท่านั้นที่จะทำได้ ต้องใช่แน่ ต้องเป็นความทุกข์ตรมแห่งน้ำแข็ง เฉินเซี่ยงมั่นใจเพราะยามนี้แสงสีขาวที่แฝงด้วยความหนาวเย็นที่รุนแรงกำลังฉายมาหาเฉินเซี่ยง ไม่นานเฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับถูกเข็มน้ำแข็งทิ่มแทงทั่วร่างพร้อมกับความเย็นที่แผ่ไปทั่วร่างอย่างรวดเร็ว พลังปั่นป่วนแรกเริ่มธาตุน้ำแข็ง เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ถึงพลังปั่นป่วนแรกเริ่มที่ทรงพลังเขาเร่งจุดเพลิงจักรวาลภายในร่างเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นและขับไล่ความเย็น หากร่างกายของเฉินเซี่ยงถูกแช่แข็งต่อให้ครอบครองโลหิตมังกรหยกก็ไม่อาจช่วยรักษาได้ เฉินเซี่ยงเคยได้ยินมาว่าความทุกข์ตรมแห่งน้ำแข็งจะทำให้ร่างกายของคนแปรสภาพเป็นประติมากรรมน้ำแข็งแม้ความทุกข์ตรมชนิดนี้จะไม่รุนแรงเหมือนความทุกข์ตรมอื่นแต่มันกลับน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ข้าไม่พลาดท่าเจ้าแน่ หมัดของเฉินเซี่ยงปรากฏสายฟ้าสีทองที่ลุกโหมด้วยเพลิงพลังทั้งสองสายผสานรวมเป็นหนึ่งและเข้าทำลายลำแสงสีฟ้า ลำแสงสีฟ้าเมื่อครู่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นทันทีที่เส้นแรกถูกทำลายเส้นอื่นก็จู่โจมเข้ามาอย่างต่อเนื่องเฉินเซี่ยงยังคงรับมือกับลำแสงเหล่านั้นได้ด้วยหมัดที่ทรงพลังของเขา ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานยิ่งมายิ่งรุนแรงยามนี้ลำแสงสีฟ้าเส้นหนากว่า10สายยิงเข้าใส่เฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงโคจรปราณเต่าทมิฬเพื่อใช้น้ำต้านเพลิง แม้เฉินเซี่ยงจะมีทักษะปราการเต่าทมิฬที่ทรงพลังก็ไม่อาจต้านรับพลังแห่งความเท่าทุกข์ตรมได้ ในเมื่อน้ำใช้ไม่ได้ผลเฉินเซี่ยงก็เปลี่ยนมาใช้เพลิงปีกเพลิงคู่ยักย้ายปรากฏขึ้นที่แผ่นหลังของเฉินเซี่ยงแล้วขดพันรอบตัวเขาไว้ พลังความเย็นที่รุนแรงเข้าปะทะกับปีกหงเพลิงจนเกิดเสียงที่ชวนหนาวเหน็บไปถึงกระดูกเมื่อพลังความเย็นปะทะกับเพลิงมันก็ถูกแปรสภาพกลายเป็นหมอกสีขาวด้วยความร้อน แม้ปีกแห่งหงเพลิงจะเป็นกลุ่มเพลิงที่ทรงพลังแต่เมื่อถูกจู่โจมด้วยพลังความเย็นที่รุนแรงอย่างต่อเนื่อง มันก็เริ่มอ่อนกำลังลงดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงต้องเร่งโคจรปราณแท้จริงเพื่อจุดเพลิงเข้าเสริม ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นเพียงชั่วลมหายใจมันจู่โจมเข้าใส่เฉินเซี่ยงกว่าหลายร้อยครั้งนี้เป็นเพียงความทุกข์ตรมระลอกแรกแต่เฉินเซี่ยงทำได้เพียงต้านทานมันเท่านั้น ลำแสงหลายสายถักทอจนกลายเป็นลำแสงขนาดยักษ์ย้ายยิงเข้าใส่เฉินเซี่ยงทุกครั้งที่มันจู่โจมปีกแห่งหงเพลิงของเฉินเซี่ยงจะอ่อนกำลังลงแต่เขาก็เสริมกำลังให้มันในทันที อีก10 รอบจึงจะถึงขั้นสุดท้ายของระดับนี้ เฉินเซี่ยงกินเม็ดยา5ธาตุเพื่อฟื้นฟูปราณที่เสียไปอย่างรวดเร็ว ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานนั้นน่าสะพรึงกลัวหากไม่เพราะเฉินเซี่ยงมีทักษะวิชาที่ทรงพลังป่านนี้เขาคงถูกสังหารไปแล้ว ลำแสงสีฟ้ายังคงระดมจู่โจมเฉินเซี่ยงมากกว่าหนึ่งชั่วยามและยิ่งทุกครั้งที่จู่โจมมันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น มาแล้ว ในที่สุดสิ่งที่เฉินเซี่ยงกังวลก็มาถึงกำแพงโถงรอบด้านเปล่งแสงสีขาวก่อนปรากฏลำแสงนับพันยิ่งตรงมาที่ตัวเขา เฉินเซี่ยงเร่งโคจรปราณมังกรที่ทรงพลังก่อตัวกรอบคุ้มกายในทันที แสงสีขาวเข้มข้นปกคลุมร่างของเฉินเซี่ยง ความเย็นที่รุนแรงทำให้น้ำแข็งปรากฏขึ้นที่ผนังของโถงชั้นแล้วชั้นเล่า ความเย็นที่น่าสะพรึงกลัวเข้าปกคลุมร่างของเฉินเซี่ยงจนทำให้เขากลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง ปราณมังกรที่ทรงพลังปะทุน้ำแข็งที่ปกคลุมร่างกายของเฉินเซี่ยงแตกสลาย แต่นั่นยังไม่หมดลำแสงสีฟ้านับหมื่นยิงตรงมารอบทิศแต่เฉินเซี่ยงก็เร่งเร้าปราณมังกรให้แปรสภาพกลายเป็นมังกรขนาดเล็กเข้าปะทะกับลำแสงสีฟ้าเมื่อลำแสงและมังกรเข้าปะทะมังกรน้อยก็ระเบิดกลายเป็นปราณมังกรที่ทรงพลังจนทำให้โถงที่แข็งแกร่งแห่งนี้สั่นสะเทือน ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานที่เฉินเซี่ยงกำลังเผชิญนั้นรุนแรงกว่าทั่วไปมากนั่นเพราะเฉินเซี่ยงไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นถึงนักปรุงยาและมีทักษะวิชาที่ท้าทายสวรรค์มากมายที่สำคัญแม้เขาอยู่ขอบเขตนิพพานแต่กลับมีมุกสวรรค์จำนวนมากการที่ความทุกข์ตรมแห่งนิพพานจะรุนแรงขนาดนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกจิตวิญญาณภูเขาที่เห็นฉากทั้งหมดก็แอบตกตะลึง หากเป็นทั่วไปความทุกข์ตรมแห่งนิพพานจะทวีความรุนแรงทีละน้อยแต่สำหรับเฉินเซี่ยงความทุกข์ตรมแห่งนิพพานของเขาทวีความรุนแรงขึ้นอย่างฉับพลันแต่พลังที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อยเข้าต้านก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันบ้างเฉินเซี่ยงต้องต้านรับบ้างเฉินเซี่ยงต้องตอบโต้เพื่อไม่ให้มันเข้าถึงตัว ยิ่งใช้ปราณภายในร่างของเฉินเซี่ยงก็ยิ่งทรงพลังมุกสวรรค์ที่เฉินเซี่ยงสร้างขึ้นไม่ได้มีมากแค่จำนวนของงบปราณแต่ปราณที่อยู่ภายในมุกสวรรค์ยังมีคุณภาพที่สูงมากด้วยหากเขาก้าวผ่านความทุกข์ตรมครั้งนี้ได้ความทุกข์ตรมที่เหลือย่อมไม่ยากเกินไปเช่นหากเจอความทุกข์ตรมแห่งปีศาจเขาก็มีปราณศักดิ์สยบปีศาจรับมือกับมัน เหตุที่ปีศาจและอสูรปฏิเสธให้เฉินเซี่ยงครอบครองดาบมังกันครามสังหารปีศาจเพราะพวกมันกลัวจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ถ้าหากเป็นเช่นนั้นแม้เหล่าคนทรยศจะร่วมมือแต่ก็ไร้ประโยชน์ปีศาจและอสูรที่เข้าร่วมกับพวกมันก็มีแต่จะกลายเป็นประโยชน์ของเฉินเซี่ยงเท่านั้น หลังจากต่อสู้กับความทุกข์ตรมแห่งนิพพานมานาน ในที่สุดความทุกข์ตรมแห่งนิพพานระลอกสุดท้ายก็สิ้นสุดลงเฉินเซี่ยงสามารถก้าวผ่านความทุกข์ตรมได้อย่างปลอดภัย พลังแห่งการบ่มเพาะมาแล้ว เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นด้วยความตื่นเต้นหากมุกสวรรค์ที่เขาสร้างขึ้นใหม่สมบูรณ์เขาก็จะก้าวเข้าสู่นิพพานที่5อย่างเต็มตัวและหลังจากนี้เขาต้องเดินทางไปยังหุบเหวเวจีเพื่อเติมเต็มคำสัญญากับสัตว์เพลิงโบราณ พลังแห่งการบ่มเพาะจำนวนมหาศาลปรากฏขึ้นภายในร่างของเฉินเซี่ยงพลังงานเหล่านั้นเหมือนกับพลังแห่งชีวิตทุกครั้งที่มันมา มันจะรุนแรงและทรงพลังยิ่งขึ้น ผ่านไป10 วันในที่สุดเฉินเซี่ยงก็ดูดซาบพลังแห่งความทุกข์ตรมได้สำเร็จ ตอนนี้เฉินเซี่ยงมีมุกสวรรค์ทั้งหมด25ลูก ข้าทะลวงระดับแล้วผู้อาวุโส ท่านอย่าได้ซ่อนตัวอีกเลย เฉินเซี่ยงกล่าวว่าแต่ข้าจะได้ต่อสู้กับอีกฝ่ายเมื่อไหร่ข้าเพิ่งทะลวงระดับข้าใจร้อน ศักยภาพของเจ้าสูงส่งแต่เจ้ายังห่างชั้นกับมังกรศักดิ์สิทธิ์น้อยอยู่มากแล้วจิตวิญญาณภูเขาก็บอกเฉินเซี่ยงอย่างชัดเจนว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับเจ้าชายมังกร ผู้ที่เข้ามาภายในภูเขาปั่นป่วนแรกเริ่มจะมุ่งหน้าไปจนถึงขุมสมบัติได้เพียงครึ่ง ดังนั้นจึงต้องมีการต่อสู้เป็นตายเกิดขึ้น เจ้าอยากถามอะไรก็ถามมาถ้าข้ารู้ข้าจะบอกจิตวิญญาณภูเขากล่าว ข้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนจัดต่อสู้เป็นตายขึ้น เฉินเซี่ยงรู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่อย่างบอกไม่ถูก เป็นมังกร แต่บอกเจ้าได้แค่นี้ คำกล่าวของจิตวิญญาณภูเขาทำให้เฉินเซี่ยงขดปาก ในอดีตเจ้าแห่งจักรพรรดิมีสหายด้วยกันสองคนหนึ่งคือมังกรส่วนอีกหนึ่งคือสิงโตสหายทั้งสองของเจ้าแห่งจักรพรรดิเป็นผู้นำดาบมังกันครามสังหารปีศาจไปซ่อนสหายที่เป็นสิงโตของเจ้าแห่งจักรพรรดิคือสัตว์เพลิงโบราณที่อยู่ภายในหุบเหวเวจีสัตว์เพลิงโบราณบอกว่ามันถูกมังกรขังไว้ที่นี่ ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าผู้ที่จัดสรรเรื่องราวของที่นี่ไว้สมควรเป็นมังกรตัวนั้น แต่เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่ามังกรตัวนั้นดีหรือชั่วอย่างไรจะทราบแค่มันขังสัตว์เพลิงโบราณเอาไว้แต่หากสัตว์เพลิงโบราณไม่ได้เป็นคนชั่วทำไมเขาถึงถูกขัง แต่ถึงอย่างนั้นเฉินเซี่ยงได้รับปากสัตว์เพลิงเอาไว้ว่าจะต้องช่วย มังกรตัวนั้นทรงพลังมากมันสามารถสร้างทางเชื่อมโยงไปแกนโลกได้ซึ่งในยามนั้นแดนสวรรค์ชั้น10ยังไม่แตกดับแกนโลกในยามนั้นจึงทรงพลังมาก ผู้อาวุโสท่านคือจิตวิญญาณของภูเขาจริงๆเหรอ เฉินเซี่ยงถามภูเขาลูกนี้ร่วงหล่นลงมาจากโลกปั่นป่วนแรกเริ่ม ดังนั้นเขาจึงอยากรู้เรื่องราวของโลกปั่นป่วนแรกเริ่ม จะใช่ก็ใช่ จะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ จิตวิญญาณภูเขาถอนหายใจข้าเป็นจิตวิญญาณของภูเขาอีกลูกแต่ข้าก็ลงมาจากโลกปั่นป่วนแรกเริ่มเหมือนกันภูเขาของข้าถูกทำลายเจ้ามังกรนั่นจึงได้ให้ข้าอาศัยอยู่ในภูเขาลูกนี้ เมื่อยามที่แดนสวรรค์10จะล่มสลายเหล่าคนทรยศได้เดินทางมาโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์เพื่อซ่อนสมบัติแต่บางทีมังกรตัวนั้นอาจมาจัดแจงภูเขาลูกนี้เอาไว้ก่อน ข้าอยู่ที่นี่มานานมากแล้วเมื่อครั้งนั้นพวกคนทรยศพบภูเขาลูกนี้และซ่อนบางสิ่งไว้ภายในข้าเลยแจ้งกับมังกรตัวนั้นเพื่อให้มาจัดการสร้างกลอุบายสังหารเหล่าคนทรยศแต่ก็คาดไม่ถึงว่าคนที่มากพรสวรรค์จนหาตัวได้ยากอย่างเจ้าจะปะปนมากับพวกมันด้วยจิตวิญญาณมังกรกล่าวเจ้าเองก็อย่าได้ตายสละ ผู้อาวุโสโลกปั่นป่วนแรกเริ่มเป็นยังไง เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นเขาตื่นเต้นที่จะได้รู้ถึงตัวตนของโลกอันลึกลับ มันคือโลกที่ปั่นป่วนยุ่งเหยิงไร้กฎเกณฑ์ไร้ความปรองดองอย่างโลกทั่วไป มีตระกูลแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าตระกูลปั่นป่วนแรกเริ่มพวกเขาอพยพมายังโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์เพราะถูกขุมกำลังภายในนั้นไล่ล่าสังหารผู้เชี่ยวชาญของตระกูลตกตายมากมายภูเขาขนาดยักษ์ย้ายถูกโยนลงมา เหรียญปั่นป่วนปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นก็เพื่อทำร้ายคนเพียงผู้เดียว เรื่องทั้งหมดมีเพียงเท่านั้น ทำร้ายคนผู้เดียว เฉินเซี่ยงปฏิปต่อเรื่องราวจนเดาว่าวังปีศาจเก้าสวรรค์มีต้นกำเนิดมาจากโลกปั่นป่วนแรกเริ่มเขายากจะเชื่อว่าวังปีศาจเก้าสวรรค์ปรากฏขึ้นเพื่อทำร้ายคนผู้หนึ่งโดยเฉพาะ เฉินเซี่ยงเดาว่าวังปีศาจเก้าสวรรค์คือต้นเหตุที่ทำให้เจ้าแห่งจักรพรรดิต้องตายบางทีเรื่องการล่มสลายของแดนสวรรค์ชั้น10อาจเป็นฝีมือคนของโลกปั่นป่วนแรกเริ่มเทพยักษ์ขาวยังเคยกล่าวไว้ว่าศัตรูของเขาทรงพลังมาก เอาล่ะข้าตอบข้อสงสัยของเจ้าไปมากพอแล้ว เจ้าพักก่อนจากนั้นลองเปล่งพลังที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาหากเจ้าทำได้ถึงระดับที่พอดีเจ้าจะได้ต่อสู้เป็นตายกับมังกรศักดิ์สิทธิ์น้อยจิตวิญญาณภูเขากล่าว เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกเขาไม่จำเป็นต้องพักผ่อนเขาอยากเพิ่มพูนความแข็งแกร่งเพื่อเผชิญหน้ากับโลกปั่นป่วนแรกเริ่มเพราะบางทีพลังลึกลับอันทรงพลังที่หนุนหลังเหล่าคนทรยศอยู่อาจมีตัวการมาจากโลกปั่นป่วนแรกเริ่ม ปราณภายในมุกสวรรค์ทั้ง25ลูกภายในตันเถียนของเฉินเซี่ยงโคจรอย่างบ้าคลั่งเสียงมังกรคำรามดังออกมาจากร่างของจนทำให้โถงแห่งนี้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและในขณะเดียวกันแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นในห้องโถง ทันทีที่เฉินเซี่ยงเห็นเจ้าชายมังกรปรากฏ เขาก็รู้ทันทีว่าการต่อสู้ตัดสินได้มาถึงแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ